น้ำหวานลูก แม่จะต้องไปทำงานที่ต่างประเทศนะคะ หนูจะต้องไปอยู่กับคุณยายนะคะ
บ้านคุณยายอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่บ้านดงกระทงยามค่ะ เดี๋ยววันนี้แม่จะพาหนูไปส่งที่บ้านคุณยายนะคะ
นานแล้วที่เราไม่เจอแล้วเธอจะรู้หรือเปล่า ว่าคิดถึงเธอขนาดไหน เธอจะคิดถึงฉันบ้างไหม
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมีเพื่อนใหม่ชื่อว่าน้ำหวานนะคะ ชื่อจริงชื่อณัฐมนหมอยาดี ย้ายมาจากกรุงเทพนะคะ ดีใจไหมคะ เย้เราจะมีเพื่อนใหม่ใช่ไหมคะ อ่ะเชิญน้ำหวานมาแนะนำตัวให้เพื่อนสิให้เพื่อนฟัง
ดีแล้วชื่อน้ำหวานนะ
ย้ายมาจากไหนคะ
ย้ายมาจากกรุงเทพค่ะ
เดี๋ยวคุณครูให้น้ำหวานนั่งตรงนู้นนะลูก
ค่ะ น้ำหวานมานั่งข้างเราสิขอบใจนะ เราชื่อฟักแวงนะเรากำลังอ่านเรื่องนี้อยู่ วาวาเราไปชวนน้ำหวานกินขนมกันเถอะโอเคจ้าไปกัน น้ำหวานกินขนมด้วยกันจ้า ขนมอะไรหรอ ขนมบักโต่น ไม่เอาหรอกเราไม่เคยกิน เอาหรอ นี่ฟักแฟงพรุ่งนี้เราขอไปเล่นบ้านเธอได้ไหม ได้สิพรุ่งนี้เจอกันนะ โอเค
เราขอไปเล่นอีกคนด้วยสิ
ได้จ้า น้ำหวานพรุ่งนี้ไปเล่นบ้านเราสิ ไปสิหวาน
มาเล่นด้วยกันสิน้ำหวาน
ใช่ใช่มาเล่นบ้านพี่นะ โอเค ยายจ๋าวันนี้หนูพาเพื่อนๆมาเล่นที่บ้านจ้า สวัสดีค่ะ
อ่ะได้เลยลูกท่านมากันตั้งแต่ตอนไหนคะเนี่ย
ยายจ๋ากำลังทำอะไรอยู่จ๊ะ
โอ้วันนี้ยายจะกวนขนมบักโต่นไงลูกหลานอยู่บ้านพอดีแล้วเพื่อนมาทำขนมบักโต่นกันนะลูกเนาะแล้วจะได้ทานด้วยว่าอร่อยขนาดไหนนะคะ
คุณยายจ๋าขนมเย็นหรือยังจ๊ะ
โอ้เย็นแล้วลูกนี่คุณยายเตรียมมาให้หนูแล้วใส่ถั่วเรียบร้อยแล้วนะลูก หอมหวานมันเค็มอยู่ในนี้เลยเอาลูกอ่ะเอาไปทานได้
ทำหวานลองกินดูสิอร่อยนะ โอเคจ้า อร่อยจริงๆด้วย เราจะเอาขนมบักโต่นไปให้เพื่อนๆรู้จัก
ดีเลยขนมบักโต่นจะได้เป็นที่รู้จัก ขนมบักโต่นทำมาจากฟักเขียว มีรสชาติหวานมันเค็ม นอกจากใช้เป็นอาหารแล้ว ยังมีสรรพคุณเป็นยารักษาโรคได้ ผลฟักใช้เป็นยาขับปัสสาวะ ขับเสมหะ ไอ ธาตุพิการ โลหิตเป็นพิษ บวมน้ำ หลอดลมอักเสบ เพื่อนๆ สามารถมากินขนมบักโต่นได้ที่บ้านดงกระทงยามนะคะ